สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนนะคะ วันที่ 9 เมษายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 8 เมษายนก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 8 เมษายนนะคะ ใจให้เด่นปกติ 65 นะคะ เด่น VIP 09 นะคะ เด่นรวม 46 นะคะ ปกตินะคะบนมา 166 นะคะ พี่น้อง ตัวเด่นแยกเข้า 6 นะคะ ล่าง 58 นะคะ แล้วก็เข้า 5 อีกด้วยนะคะ พี่น้อง แล้วก็เข้าคู่ 8558 นะคะ เด่น VIP จะให้ 0 และ 9 วันนี้ตัวเด่นไม่มานะคะ พี่น้องมาแต่เด่นแยกนะคะ มาแต่เด่นรวมนะคะ บนมา 221 ล่าง 84 นะคะ พี่น้องเข้าคู่ 84 นะคะ วันนี้เด่นรวมเข้าทั้ง 4 และ 6 เนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ มาต่อวันที่ 9 เมษายนค่ะ 9 เมษายนนะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 8 เมษายน 3 ตัวบนมาคำนวณนะคะ ปกติและ VIP ค่ะ ปกติ 166 VIP 221 นะคะ 1บวก6บวก6บวก2บวก2บวก1ได้ 18 นะคะ พี่น้องคะ18ลบ1เหลือ 17บวก1ได้ 19 นะคะ ใจจะจับ 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากได้ 3 ตัวเอา 1 มาด้วยนะคะ 71ถึง79 ค่ะ 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89 นะคะ 91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99 นะคะ พี่น้อง 71ถึง79 นะคะ เจมัก71 ค่ะ พี่น้องค่ะ 72 73 75 76 77 78 79 นะคะ วันนี้ใจชอบ 7 นะคะ พี่น้องชอบ 7 และ 2 นะคะ 7 จะมาเยอะนะคะ 81ถึง89 นะคะ 8118 นะคะ 82 86 นะคะ พี่น้องคะ ไปกลับทุกรอบนะคะ 91 ถึง 99 นะคะ เจมา92ค่ะ91ค่ะพี่น้องค่ะ 91 19 92 นะคะ 94 95 นะคะ 97 79 นะคะ 98 ค่ะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะ ค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ พี่น้องคะ เด่นปกติวันนี้นะคะ อยู่ที่ 2 และ 1 ค่ะ เด่น VIP นะคะ อยู่ที่ 4 และ 3 เด่นรวมนะคะ เด่นรวมวันนี้นะคะ อยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ พี่น้องคะ 0 และ 9 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะ 2 จับกับอะไรได้บ้างนะคะ 2 1 2 4 2 3 2 0 2 9 9 2 นะคะ จับได้หมดนะคะ 1 ก็เหมือนกันนะคะ พี่น้องแล้วแต่มักเด้อค่ะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับหวยไซง่อนวันที่ 9 เมษายน 2565 นะคะ ก่อนจบคลิปใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่น้องคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคหมานๆค่ะพี่น้องคะ มีสติในการตัดสินใจทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ